สวัสดีครับ เอามาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ในการถ่ายทำวันนี้ฮะผมจะพามาดู ไผ่ที่ผมปลูกเข้าไว้ มีชื่อว่าไผ่ ซางหม่นครับ ไผ่ที่ปลูกไว้นี่เป็นไผ่ปลูกที่ผมปลูกไว้เป็นปลูกฤดูกาลฮะเพราะฝนตก ช่วงโนอึลท่านมาเนี่ยผมก็มาปลูก ประมาณนะถ้าผมที่ผมเท่าที่จำได้อาจจะก่อนหรืออาจจะหลังอะไรได้ตอนนี้ พอฝนท่านตกมาผมก็มาปลูก ไผ่ซางหม่นครับปลูกฤดูกาลครับไม่มีระบบน้ำเหมือนเดิมครับ ปลูกอยู่ในสภาพป่าอย่างนี้ครับตั้งแต่ตอนปลูกแล้วก็มีแต่คอมมิวนิสต์อย่างนี้แล้วก็มาเอาไผ่ปลูกแซมๆมาในป่าอย่างเงี้ยแล้วก็ณวันนี้กลางเดือนมกราครับก็ลองมาดู ว่าจะออกมาเป็นไงฮะ นี่ต้นแรกเลยครับเนี่ยแถว กลางๆก็อยู่กลางๆแถวแรกปลูกไว้ประมาณ200กิ่งครับ ยังไม่ตายครับยังอยู่ เดี๋ยวดูถัดไปครับ ซื้อมากิ่งละ45 บาทครับ นี่ก็ยังไม่ตาย นี่ก็เช่นกันครับ ยังไม่ตายครับ แต่ว่ายังไม่มีหน่อฮะ ไผ่ซางหม่นครับ เดี๋ยวหลังจากเดือนมกรานี้ พอผ่านเข้าสู่หน้าแล้งจะเป็นยังไงเดี๋ยว หลังจาก เข้าสู่ฤดูไปแล้วเข้าสู่ฝนเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำอีกสักทีว่าจะยังอยู่หรือไม่ ตอนนี้กลางเดือนมกราเลยนะครับ ยังอยู่ดีฮะยังอยู่ยังไม่ตายบางต้นมีหน่อแล้วฮะนี่ อันนี้จะเป็นหน่อใหม่ของที่ปลูก นี่ ปลูกไปแล้วได้หน่อขึ้นมาหน่อประมาณนี้ ปลูกประมาณเดือนกรกฎาครับต้นเดือนกรกฎา ได้มาหน่อประมาณนี้ครับ อันนี้ต้น แม่ต้นพ่อกับต้นแม่ครับเนี่ย แล้วก็ได้ต้นลูกมาหน่อหนึ่ง เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ ยังอยู่ครับยังไม่ตาย อันนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้ กิ่งตอน ที่เขาตอนมาแล้วได้กิ่งหน่อมาหนึ่งหน่อครับ ผมปลูกด้วย ตัวผมเองเลยครับมาลุยป่าปลูกอย่างนี้ครับ ฝนก็ตกด้วย ไผ่ก็ปลูก อันนี้ดูเฉาๆครับ วันที่ถ่ายทำผมมาถ่ายตอนเช้านะครับต้นนี้รู้สึกตอนเช้ายังเฉา ตอนนี้ได้มา หน่อหนึ่ง นี่ครับ ดูสักต้นหนึ่ง ผมคงไม่พาเดิน ชมทั้งแปลงฮะชมคร่าวๆภาพรวมๆครับ ในการปลูกไผ่ ซางหม่น ปลูกตามฤดูกาลครับไม่มีน้ำหยด ไม่มีระบบน้ำใดๆเลย ปลูกปี63นะครับกรกฎาคม63วันที่ผมถ่ายทำนี่มกรากลางมกราปี64ออกมาเป็นสภาพอย่างที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ จะเริ่มปลูกไผ่ใหม่ฮะปลูกแบบ ธรรมชาติปลูกตามฤดูกาลนะฮะ ว่าจะอยู่ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวช่วง ประมาณ ตอนฝนลงครั้งแรกฮะ ฝนลงครั้งแรกประมาณผมว่าน่าจะสักประมาณเดือนเมษาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่คนที่ติดตามหรือคนที่ชอบดูเรื่องการปลูกไผ่ ในเขต พื้นที่ภาคอีสานครับผมอยู่ภาคอีสานล่างนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนสุวรรณฮะตำบลทุ่งจังหัน ปลูกไว้ประมาณตอนเนี้ยชุดเนี้ยที่มาลงเนี่ย200 กอครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่กำลังปลูกไผ่นะฮะ ในการถ่ายทำครั้งนี้ผมจะจบไว้นะตรงนี้ ขอบพระคุณผู้ติดตามครับ สวัสดีครับ